ใหม่ชุดเครื่องครัวชาร์ป Amethyst สวยหรูด้วยสีสันดุจอัญมณีสีม่วง
ทำอะไรอยู่คะฟาง
กินกาแฟอยู่เอิง
มีเรื่องให้ช่วย
ว่ายังไง คือ
คือไปได้แซลมอนมาแบบสดมาก
อืม
แต่ว่าเบื่อแล้วว่าทำสลัดทานก็เบื่อ เอามาย่างกับซอสก็เบื่อ ไม่ใช่ทำอะไรทานดี แต่ว่าอยากได้เมนูแบบดีต่อสุขภาพอะ
เอางี้ละกันฟังมีเมนูแซลมอนเมนูหนึ่งรับรองได้ว่าดีต่อสุขภาพแล้วไม่เบื่อแน่นอนแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปเตรียมส่วนผสมกันดีกว่าไปไหม
จริงอะ ดีกว่า
ไปครับ
เตรียมอุปกรณ์ครบแล้วค่ะตกลงวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะฟาง
เมนูวันนี้นะครับก็คือ Salmon white sauce ครับ
อ๋อ Salmon white sauce แล้วก็วันนี้ค่ะ เราจะทำด้วยเตาไฟฟ้าสี amethyst เครื่องนี้ค่ะ เอิงเนี่ยชอบมากเลยเซตนี้เห็นไหมคะเอิงมีครบเซตเลยเพราะสีเขาสวยมากเลยค่ะฟาง สีแบบอัญมณี amethyst นะคะ ดูหรูหราค่ะ เอาไว้ใช้ตกแต่งประดับครัวก็ยังได้เลย เห็นไหมคะมันช่างเหมาะกับชีวิตแบบ modern living ของเอิงจริงๆเลยอะแค่อุปกรณ์ก็ชนะเลิศและมีครบเซตเลยอะอาหารมันต้องอร่อยแน่ๆเลย
<laughs> ง่ายมากตอนแรกก็เรามาหมักแซลมอนก่อนอันนี้นะครับเราก็จะหมักไว้ประมาณ15นาทีนะครับ
ทำอะไรก่อน
อันนี้เรามีเคล็ดลับด้วยนะว่าวิธีการที่เราจะดูแซลมอนสดๆเนี่ยก็คือลอง กดดูถ้ามันเด้งขึ้นมากลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็คือว่า
กด มันสด
มันสด
ถ้ากดแล้วบุ๋มลงไปแสดงว่าไม่สดมันเละ
ใช่ครับง่ายๆอย่างนั้นเลยฮะเดี๋ยวระหว่างที่เรารอหมัก15นาทีเนี่ยเราก็จะเอา
อืม ค่ะ อืม
ไอ้ผักสามสีเนี่ยมาใส่คลุกกับเนยแล้วก็เกลือพริกไทยไว้แล้วก็พร้อมที่จะอบ ใส่พริกไทย
อืมใส่เกลื
ด้วยเกลือ
อ มา
นี่เราก็เอาถาดออกมาเลยแล้วก็เอาผักพวกนี้มารองข้างล่างก่อนนี้เวลาอบเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มความหอมใส่หอมใหญ่ไปแล้วเราก็จะใส่แครอทต่อ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยเวลาอบมันก็ช่วยเพิ่มความหอมได้เยอะพอสมควรแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เอามากินต่อได้
อืมแต่จริงๆแล้วนะคะเตาอบไฟฟ้าสี amethyst เครื่องนี้เนี่ยนอกจากทำอาหารแบบอบเนี่ยยังทำปิ้งย่างทำเบเกอรี่ได้ด้วยนะไม่ใช่แค่อบอย่างเดียว
แล้วเราก็เอาผักที่เราใส่พิมพ์ไว้เนี่ยใส่ไปสี่ด้านเลย
อื
อันนี้ก็จะได้ร้อน
ม
ทั่วถึงกัน
โอเค
เสร็จแล้วแค่นี้ละเอิงเราก็เอา
ใส่เข้าไป
ใช่แล้วเราจะใช้ไฟ250องศาเซลเซียส
ไฟบนไฟล่างแล้วก็ตั้งเวลา
ตั้งเวลา15นาที
15 นาที แต่ฟางคะเห็นปลาชิ้นใหญ่ขนาดนี้เนี่ยเวลาอบแล้วมันสุกทั่วถึงนะเพราะว่าเขามีระบบลมร้อนทำให้อาหารเนี่ยสุกได้อย่างทั่วถึงเลยและนอกจากนั้นค่ะยังสามารถตั้งอุณหภูมิได้ตั้งแต่70ถึง250องศาเซลเซียสด้วยเลือกได้เลยเรนจ์กว้างมาก
ระหว่างเรากำลังรอปลาแซลมอนเนี่ยครับเดี๋ยวผมมาอธิบายเรื่องการทำ white sauce นิดนึงครับ
โอเค
white sauce เนี่ยก็ส่วนผสมหลักๆนะครับก็จะมีหอมใหญ่ เห็ดแชมปิญองแล้วก็จะมีวิปปิ้งครีมครับแล้วก็มีนมนะครับแล้วก็มีแป้งอเนกประสงค์ครับแล้วก็เวลาเราผัดเนี่ยเราก็จะผัดกับเนยครับผัดตัว หอมใหญ่เนี่ยกับตัวเห็ดแชมปิญองนะครับกับเนยแล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือพริกไทยออกมาหน้าตาอย่างนี้เลย
เดี๋ยวรอเวลาก่อน
อีกแป๊บเดียวติ้งแล้วนะ
เรียบร้อยละ
เปิดดูดีกว่า จัดจานดีกว่า
จัดจาน
มันกินผักที่แบบมันอบอยู่ข้างล่างป่ะความชอบมากนะอันนี้ดีต่อสุขภาพมากเลยนะจริงๆแล้วเนี่ยแครอทแบบก็ดีต่อสายตาใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่แต่แครอททานได้
celery นี่ก็คือแบบไฟเบอร์ครับไฟเบอร์ล้วนๆเลยนะกินอาหารแบบกินผักหลายๆสีเนี่ยครับเราก็จะได้วิตามินที่แบบเราควรจะได้ในแต่ละวันเนี่ยครบถ้วนนะ จากที่เอิงบ่นบอกว่าแบบเริ่มแบบเบื่ออาหารจากปลาแซลมอนเดิมๆใช่ไหม
ใช
ลองทำสูตรนี้ดูง่ายไหม
่ ง่ายอ่ะ
ง่ายมากเนาะ แต่ก่อนจะชิมเอิงสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สงสัยเรื่องเมนูหรือว่าจดสูตรไม่ทันนะครับสามารถไปดูข้อมูลเกี่ยวกับเมนูได้ครับที่ www.thaicity.co.th ครับ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่ชอบการ DIY การตกแต่งอาหารบนจาน การทำอาหารแบบฟิวชั่น หรืออยากจะเข้ามาแชร์ความคิดเห็นในบล็อกนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ค่ะที่ www.sharpvclub.com ค่ะ ปลามาสุกได้ที่อ่ะ
กำลังดีเนาะ
เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือแบบอย่าอบให้นานจนเกินไป 15 นาทีกำลังดีค่ะ ปลาข้างในยังแบบนุ่มอยู่
ชอบจริงนุ่มกำลังดีฮะ
อืม